มันพอมันเข้าไว้มันก็แตกปื้มเข้าไปจะหลายๆ
จักใบตา จักหนึ่ง
เรียกขาดปัด
หางละหาครับ
ทางละหารบ่
ครับ
เปลี่ยนใบเด้อพี่น้อง จักบาทอ่ะนี่
ฮะ
จักบาทนี่
ใบหนึ่งใบซ้ำนี่มันจะบาทเพีย
เขาขายเป็นกอง กองละเท่าไหร่วะ
เป็นโหลขาย
พันสอง
พันสองมันมีจักใบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
คือว่าแม่นวะกองละจักบาทวะพ่อปาน กองละพันสองหรือพัน
ตกใบละห้าห้าละอันก็อันซุปของถือก็ใบละแปดสิบกว่าบาทห้านก็ถือใบละร้อย
อืม
มันมันกองละจักบาทก็ไม่มีตันคน กองละจักบาทพันสองเนี่ยเนาะ
พันสองมียี่สิบใบเจ้ เห็นไหม รุ่นมันแล้วแต่รุ่นถือว่าถือรุ่น
แล้วแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ของถือของแพง
รุ่นแพงว่าแพงมาเฉลี่ย ห้าลังรุ่นมันบดนั่นก็ราคาแปดสิบราคาใบละแปดสิบบาทก็มี ต่อใบ ราคาใบละร้อยห้าสิบก็มีต่อใบก็มี
มันต้องยอมเสียบมันถึงต้องพันปากของเจ้า พันพัน
ใส่
ไปไม่ใช่ เหียก็บ่ออกไปค่ายน็อตถอดน็อต
สิบใบ
ถอดไว้จานหนีบมันจานปากนกแก้วออกก็ได้ ผู้ใดมีมีคัตเตอร์มีดามบ่ เรื่อง มึงแมวมีคัตเตอร์มาให้ด้วยผมตัดเตรียมเขาไป โอ้ยดามมันบ่มี
โอ้รูปปากตัดเลยพี่น้องข้างใน
มันต้องไปอยู่เนาะ
แต่ว่ามีแต่นั่น
อันใบใบข้างในเขาได้เปลี่ยนให้กันปะ
เอาเดียวก็แล้วแต่
ใบข้างในในเขาเขาก็ได้เปลี่ยนให้กันเด้ใบใบซับมันนะ
จะหาเอาไม้บน
ใบ พวกนี้นี่ครับเพิ่งใบไหน
ใบซับใบซับท่อนนะ
บ้างเสีย
ใบ
โอ้
สับทอน
ด้ามเอาพันเอาสิติด้าม
ครับ ถ้ามัน สึกมันบินเขาก็เปลี่ยนครับแต่ว่ามันโดนโดนได้เปลี่ยนครับใบสับทอน
แต่ บ่เปลืองเท่าตัวนี้เห็นบ่
ครับแม่นครับ เพราะเปลืองทอด
ใบยาวบ่ข้างใน
ใบยาวครับ
มันพ่อรถบ่ได้จ้า
ใบยาว ใบยาว
บ่ ใบหกสิบหกสิบหรือประมาณเมตรถึงเมตรบ่บ่หรือแปดสิบบ่
พอดีแม่
เรานี่มาเดี๋ยวตอนนี้รุ่นหนึ่งมาใส่ไปเรื่อยๆ
เออ ประมาณนี้แหละครับแปดสิบมั้ง
เอาลูกใส่
อาปานใบสับอัน
ใบซับ
ทอนโอใบสับโคนนะโอใบสับอันนั้น
ใบซับท่อนนี่ยาวปานใด
ยาวความยาวก็สิประมาณอยู่ยี่สิบเซนละมั้ง
บ่ใบซับท่อนมันนะ
ไม่บ่ถึง
นะ
โอ้แหม่โตข้างล่างหลัง
ตัวข้างในนะ
โอ้ใบซับก่อนน่ะเว้ยก็เป็นเม็ด
อืม
เม็ดประมาณ เม็ดกว่าหมดแล้ว
อืม
ห้าร้อยแปดสิบเส้น
ฮะ
ก็ได้วะ
บ่
แปดสิบเม็ด
บ่ถึงเม็ดเด้อ
บ่ถึงหรอก
บ่ถึงวันแปดสิบนี่แหละ
แปดสิบเส้นเนี่ย
เรียบร้อยเลยพี่น้องเดี๋ยวจวดต่อ นี่ได้คนขับไปรุ่นคนขับจวดเป็นตะไน <laughs> สิบสิบล้อจะแล่นน้ำบ่ทันนะ
รถเสียน้อย
แก่หน่อยมัน
ปลาจวด แกน้อยปลาจวด
เรียบร้อย สิบใบนะพี่น้อง ข้างละห้า ใบสับใบสับเม็ดใบสับไม่ยักใบ
ไปสับ
ใบสับไม่ยักใบก็ใบสับ
ข้างละ หกข้างละสี่วะเดี๋ยวผมก็จำมาได้
บ่บ่ค่อยได้เปลี่ยนเลยบ่ค่อยจำ
ครับถามเถ่าแก่หน่อยนะครับเถ่าแก่หน่อย
เจ้าหน่อยสิจักดี เอ้ยพี่น้องไอ้นี่ฝุ่นตลบเลยด้วยนี่ อ๋อ มาดูดูมาดูเป็นอะไร
ก็นี่ละ
โอ้กระเนียนปะนี่แหละเนาะ
เก็บสุดมาทั้งนั้น เนี่ย
โอ้
เก็บสุดมาทั้งนั้น บ่ควันครับ ว่าไง
เช้านี้ไม่แน่นนะพี่น้องตอนนี้แน่นเรียบร้อยแล้ว
ก็ของใบมัน
ใกล้เสร็จแล้วพี่น้องนี่ วิ่งสามรอบ ใส่ได้ใส่ได้สามสิบก้อนนะพี่น้องสิบล้อคันหนึ่งสามสิบก้อนเต็มมากรอบ เดี๋ยวจวดกันต่อ อืม ดูเหมือนช้านะพี่น้องแต่เดินตามเดินไม่ทันนะ ใช้กำลังเยอะอยู่นะ ไปแล้วลูกพี่ไปแล้วจะไปแล้วรถตัดจะไปแล้ว เถ้าแก่น้อยจะไปจวดแล้ว เครื่องจักรแกเต็มบ้านเลยนะเท่าแก่นี้เท่าแก่เสียลาดเสียลาด มายังไม่เห็นเท่าหน้าเท่าแก่เลยพี่น้องเห็นแต่เห็นแต่ลูกชายเท่าแก่ นี่ลูกชายเท่าแก่ขับเองถอยเด้อแกบอกว่า ระบบจอยติ๊กนะพี่น้อง
เขาไปเรื่อยบ้านไปนั่งเขา
ไปครับ
โอ้ยกูก็
ดูรถตัดกันเรา
เศร้านี่จะเรียกเหนียว
เปลี่ยนใบเรียบร้อย
รถยุบตัวเป็นไงวะเนี่ย
อืม
ยุบตัวดับ เพื่อมันถึงปั๊บตัวเพิ่ม
เหมือนหุ่นยนต์เลยเลยพี่น้อง
เพื่อได้แต่ทาง จุดที่ไปจะไปใกล้แฝงมัน
ไปตามไปเรา ตามไปตามไป ยังไม่เต็มบ่ยังไม่เต็มเจ้าอีกบ่นี่ ยังไม่เต็มเด้ ยังไม่เต็มเด้ ยังไม่เต็มนี่พี่น้องยังไม่พอใจยังเจ้าอีกอยู่ ไปตามไปเรา ถอยยาวเลยลูกพี่ลูกเต็มแล้วเหลือแต่แม่ ไป กด นู่น ไม่รู้แก ตัดเกียร์ไหนนะ ไปเปิดแปลงไหนไม่รู้ ยาวเลยลูกพี่ยาวเลยมาเอา ยาวบ่ถอยไปทำไมล่ะ ลงมานี่ ลงมา มาลูกพี่ลงมา คุณพ่อให้คุณพ่อให้เอาอีกแล้วมั้ง ไปไหนไม่รู้ จะมาไหมลูกพี่ มามาลูกพี่เดี๋ยวผมพาตามไป ผมได้ยินแต่เสียงไปโน่นแล้วไปเปิดป่าใหม่แล้วเปล่า ของแกหมดเลยนะพี่น้องแปลงไป เยอะแยะ ผมตามเข้ามาเป็นสามสิบกิโล จากถนนใหญ่ เปลี่ยนใบใหม่แล้วจะ นี่เมื่อกี้ใบไม่เข้ามันตัดไม่ขาด ตัดไม่ขาดดูไปเปลี่ยนใบเมื่อกี้นี่ อันนี้เป็นอ้อยปีสองนะพี่น้องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เปิดป่าฝั่งนี้ ไหนล่ะ ไม่ได้ยินแต่เสียงไปไหนล่ะ ตามมาเจอเลยพี่น้องตามมาทันแล้ว เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับออมสินออนทัวร์ครับผม